สวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ทุกท่านนะคะอ่าวันนี้นะคะก็จะพามาชมที่ดินนะคะอ่าที่ดินเขตนิคมพัฒนาซอยสิบสองนะคะติดถนนสายสิบห้านะคะที่ดินแปลงนี้เลยเนาะติดกับโรงงานเลยนะคะตรงนี้หน้ากว้างนะคะยี่สิบนะคะยี่สิบเมตรอ่าลึกหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะคะอ่าราคาขายนะคะอยู่ที่ห้าล้านบาทนะคะถือเนื้อที่นะคะอ่าสองไร่นะคะโฉนดสองใบนะคะเจ้าของขายยกแปลงนะคะในราคาห้าล้านบาทราคาต่อรองได้นะคะเหมาะกับสร้างบ้านขายจัดล็อกขายนะคะตรงนี้หรือทำโรงงานนะคะท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก ห้า สาม เจ็ด ห้านะคะศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง หก ห้า สาม เจ็ด ห้านะคะตัวนี้ก็จะขยายถนนอีกนะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเลยนะจ๊ะสวัสดีจ้า